เจริญพร ท่านผู้ชม วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันวิสาขบูชา วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันวิสาขบูชาปีนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่คลี่คลายครับ ดังนั้นหลายๆภาคส่วน จึงมีแนวคิด ในการไหว้พระ สวดมนต์เวียนเทียนออนไลน์ ซึ่งวัดท่าไทรเองก็งดจัดกิจกรรม ทุกชนิดในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกัน เพื่อ ร่วม ในการหยุดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า แต่ถึงกระนั้นก็ยังเชื่อโดยสนิทใจว่าจะมีญาติโยมสาธุชนบางท่าน มาเวียนเทียนในวัดเป็นการส่วนตัว ดังที่เคยมีในวันมาฆบูชาที่ผ่านมา ดังนั้นจึง ร่วมกันทำความสะอาดรอบโบสถ์ซึ่งเป็นสถานที่เวียนเทียน ซึ่งเทศบาลตำบลท่าทองใหม่โดย ท่านนายกเปิ้ล สุทธิรัตน์แซ่โคนายกหญิง คนแรกของเทศบาลตำบลท่าทองใหม่ จึงได้ให้ท่านรองนายก และ ท่านรองประธานสภา นำเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลตำบลท่าทองใหม่ มาสนับสนุนศาสนกิจของสงฆ์ในครั้งนี้ ในการฉีดน้ำและพ่นยาฆ่าเชื้อ เตรียมการ เพื่อให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยแก่ญาติโยมที่มาเวียนเทียนดังกล่าว โดยเน้นกิจกรรมคือเวียนเทียนครั้งนี้ เวียนใครเวียนมันใครมาก่อนเวียนก่อน ใครพร้อมก่อนเวียนก่อนซึ่ง ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมและ ต้องสวมแมส โดยวัดท่าไทรเปิดโอกาสให้เวียนเทียนได้ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำรายละเอียดในการทำความสะอาดและพ่นยาฆ่าเชื้อจะเป็นอย่างไรติดตามชมด้วยกันครับ
น้ำนี้ฝังใจวัดท่าไทรแห่งนี้บุญบารมี วัดนี้ระบือนามไกล มีหลวงพ่อชม แห่งวัดท่าไทร ท่านนี้ดังไกลหัวใจทุกคนรู้ดี วันนี้ทุกคนรวมใจกันมา เข้าวัดเข้าวาทำบุญในวันจบเดือน จบปีอีกแล้วคลาดแคล้วจากทุกข์ทั้งปวงได้กราบพ่อหลวงขอพรให้ลูกโชคดี หนึ่งปี หนึ่งครั้งทุกคนรู้ดี วัดท่าไทรแห่งนี้ มีงานประจำได้เที่ยวได้บุญ ผลบุญน้อม นำ เข้าวัดฟังธรรม ส่งน้ำหลวงพ่อชม หนึ่งปี หนึ่งครั้งทุกคนรู้ดี วัดท่าไทรแห่งนี้ มีงานประจำได้เที่ยวได้บุญ ผลบุญน้อม นำ เข้าวัดฟังธรรม ส่งน้ำหลวงพ่อ ชม
สวัสดีครับ ลง อันนั้นยาวไปเลย ได้ได้ได้ผมขอได้ได้ได้ เดี๋ยวผมให้โทรก่อนนะ
วันนี้ แห่งวัดท่าไทร ท่านนี้ดังไกลหัวใจทุกคนรู้ดี วันนี้ทุกคนรวมใจกันมา เข้าวัดเข้าวา
ใช่ครับ แต่เน้นของเราคือเน้นนะ ใครมาก่อนเวียนก่อนใครมาหลังเวียนหลัง
ปีนี้เวียนในโบสถ์นะไม่เวียนบนดอกใช่ไหม
เขาจะเวียนเขาทุกปีก็เวียนโบสถ์ทุกปีแหละ
ไม่ปีที่ปีที่แล้วบนดอกไม่ใช่เหรอเวียนเทียน
ไม่ทุกปีเวียนเวียนเทียนรอบโบสถ์แต่ก็ไม่ปักที่ไหนก็ได้
แต่ไม่ไม่ไม่ต้องกางเต็นท์ใช่ไหม
ไม่กลางครับ
ได้เที่ยวได้ดู ฝนตก หนัก เข้าวัดฟังธรรม ส่งน้ำหลวงพ่อ
ครับเจริญพรครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยมากครับ ครับก็ขอขอบคุณทางเจ้าอาวาสและพระภิกษุทั้งหลาย มีอะไรให้รับเทศบาลรับใช้ตัวผมและทีมงานพร้อม ตลอดเวลาครับ และก็ถือว่างานบุญงานกุศลนี้ พวกเราต้องสืบสานต่อไปต้องเอาจริงเอาจังครับเรื่องนี้ เรื่องโควิดอันตรายได้แรงมากครับ นายกเห็นความสำคัญเลยให้รถ มาฉีดยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันไม่ให้มันลุกลามไปที่อื่น ต้องขอขอบคุณมากนะครับมีอะไรก็เรียกใช้ได้ครับ ผมกำมลดิษฐ์รักษ์รองนายกเทศมนตรีครับครับ
ครับไอ้ผสมคลอรีนฆ่าเชื้อไปในตัวเลยครับ น้ำที่เอามาฉีดวันนี้ครับ
น้ำนี้ฝังใจวัดท่าไทรแห่งนี้บุญบารมี วัดนี้ระบือนามไกล มีหลวงพ่อชม แห่งวัดท่าไทร ท่านนี้ดังไกลหัวใจทุกคนรู้ดี วันนี้ทุกคนรวมใจกันมา เข้าวัดเข้าวาทำบุญในวันจบเดือน จบปี
กับผมกมลดิ้ษฐ์รักษ์ครับรองนายกเทศมนตรีครับ
แล ววัดแล้วจะ
สวัสดีครับกับผมนายบุรกรกับคำรองประธานสภาเทศบาลครับ
ได้กราบพ่อหลวง ขอพรให้ลูกโชคดี
นายทรงกฎเกตแก้วครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานนะคะ พร้อมด้วยทีมผู้บริหารแล้วก็สมาชิกของเทศบาลตำบลท่าทองใหม่ วันนี้ก็มาทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านในวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชานะคะ ค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะก็อยากให้ชาวบ้านทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองป้องกันตัวเอง ใส่แมสกันมานะคะ แล้วก็ทิ้งระยะห่าง ทิ้งระยะเอ่อทิ้งเป็นช่วงนะคะ อย่าเดินกันชิดกัน ให้ดูแลตัวเองให้ดี พกเจลมาด้วยก็ได้นะคะ แม้ถ้าใส่สองชั้นได้ก็ใส่สองชั้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนั้นคือกิจกรรม พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาด ลานรอบอุโบสถวัดท่าไทร เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ญาติโยมสาธุชน ที่จะมาเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการส่วนตัวใครมาก่อนเวียนก่อนใครพร้อมก่อนเวียนก่อนกลับบ้านก่อน เพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภารกิจในการเตรียมการเตรียมสถานที่ทำความสะอาด ลานรอบอุโบสถ ก็เสร็จลุล่วงลงด้วยความเรียบร้อยสวยงาม ขอพัฒนาเทศบาลตำบลท่าทองใหม่ โดย นายกเปิ้ล สุธิรัตน์แซ่โค้ ท่านรองนายก และประธานสภาเทศบาลตำบลท่าทองใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลทุกท่าน ที่มาร่วมสนับสนุน ศาสนกิจของสงฆ์ในการ ทำความสะอาด ลานรอบโบสถ์ในครั้งนี้ จนกระทั่งภารกิจสำเร็จลุล่วงลงด้วยความเรียบร้อย จึงขอโมทนาไว้ณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร